วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์ก ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่งประจำเดือนตุลาคมค่ะ ภายในงานคณะพระภิกษุสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น และทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรบางส่วนในประเทศเดนมาร์กได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระไปพร้อมๆกัน และได้ร่วมปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาสว่างผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง ประจำเดือนตุลาคมเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง โดยกัลยาณมิตรวรรณิสาจีนกระสิกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยกัลยาณมิตรเบญจาปัญญาคม กัลยาณมิตรวิไลพรมาแผ้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยกัลยาณมิตรวิไลพรมาแผ้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายสื่อธรรมะ โดยกัลยาณมิตรมาลี หันษาจารุพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรเมขลาปฏิสุขัง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะคะ เจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกัน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆ แด่พระภิกษุสงฆ์ และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ที่ท่านได้เมตตาให้ธรรมะ เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ